เอาละครับทุกท่านในคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านไปสำรวจความคืบหน้าสุดเจ๋งของ SpaceX Starship กัน หลังจากที่เที่ยวบินที่ 4 นั้นเพิ่งจะจบลงไป เราก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับจรวดสุดล้ำนี้มาเล่าให้ฟังเพียบเลย เริ่มกันที่ข่าวใหญ่กันก่อนเลย SpaceX นั้นก็กำลังเร่งเครื่องผลิตฮาร์ดแวร์ Starship สำหรับเที่ยวบินต่อๆไป แบบเต็มสูบ แถมยังมีข่าวดีว่า Starfactory โรงงานใหม่ของ SpaceX นั้นก็จะเปิดตัวช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะทำให้มีพื้นที่ผลิตเพิ่มขึ้นอีกหลายพันตารางเมตร เป้าหมายของ SpaceX นั้นก็ยังคงเดิม นั่นก็คือการผลิต Starship ให้ได้วันละลำ แถมยังมีกระแสข่าวว่า Starfactory จะเริ่มผลิต Starship V2 เลยด้วย การอัปเกรดครั้งใหญ่นั้นก็กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ และแล้ว Propellant Farm 2.0 หรือก็คือฟาร์มจรวดนั่นเอง ในตั้งแต่เที่ยวบินที่ 3 เป็นต้นมา SpaceX ก็ได้เริ่มปรับปรุงฟาร์มถังเชื้อเพลิงครั้งใหญ่ เปลี่ยนจากถังแนวตั้งเป็นถังแนวนอนที่เตี้ยกว่าเดิม ซึ่งก็ไม่เพียงแต่ลดความเสี่ยงจากแรงปล่อย Starship เท่านั้น แต่ยังทำให้โหลดเชื้อเพลิงได้เร็วขึ้นด้วย จุดนี้เองมันก็สำคัญมากๆสำหรับจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงความเย็นยิ่งยวด เพราะว่ายิ่งเติมนานเชื้อเพลิงก็ยิ่งระเหย SpaceX ก็ได้ตั้งเป้าหมายในการโหลด Starship ให้เสร็จภายใน 40 นาที ซึ่งมันก็จะเร็วกว่า Falcon 9 แค่ 5 นาทีเท่านั้น ทั้งที่มันมีปริมาณเชื้อเพลิงมากกว่าตั้ง 10 เท่า ฟังดูก็อาจจะไม่เยอะ แต่จริงๆแล้วมันโคตรมหาศาลเลย มาถึงเรื่องของน้ำหนักบรรทุกกันบ้างครับ ภารกิจสำคัญที่สุดของเที่ยวบินที่ 4 นี้ก็คือ การเก็บข้อมูลและพิธีกรในการสตรีมสด เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ในการบริหารความคาดหวังของผู้ชม เพราะว่าหลายคนนั้นอาจจะอยากข้ามไปถึงการพูดถึงการใช้งานของ Starlink V2 หรือเรื่องอื่นๆ แต่ความเป็นจริงก็คือ Starship รุ่นแรกๆเหล่านี้ ถูกนำมาใช้เพื่อเก็บข้อมูลเท่านั้นเอง ใช่แล้วครับทุกท่านฟังไม่ผิดกันหรอกพวกมันนั้นก็ไม่ใช่จรวดที่ใช้งานได้จริง การปฏิบัติการจริงนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ Starship V2 มาถึงเท่านั้น และเพื่อทำให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ SpaceX ก็ถึงกับยอมทำลายกรอบป้องกันความร้อนของตัวเองด้วยซ้ำพวกเขาจะเอาแผ่นกระเบื้อง2แผ่นออกจากส่วนท้ายเครื่องยนต์ด้านนอกของ Raptor สูญญากาศอันหนึ่งเพียงเพื่อดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แถมยังใส่แผ่นกระเบื้องทดสอบที่บางกว่า ซึ่งเรียกว่า Abel Tube เข้าไปอีก Elon Musk เองก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เขาบอกว่าแผ่นกระเบื้องชั้นในเหล่านี้จะถูกใช้ในเที่ยวบินที่ 5 เป็นชั้นรองรับที่สำรองเกราะป้องกันหลัก และแผ่นกระเบื้อง Abel Tube เหล่านี้มันก็ทำจากซิลิโคนและหลากหลาย ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะเย็นตัวลงเองได้ โดยการสลายตัวอย่างช้าๆ เพื่อระบายความร้อน แผ่นกระเบื้องป้องกันความร้อนหลักของยานนั้น มันก็ทำจากเซรามิก วัสดุชนิดเดียวกับที่เราใช้กับจานอาหารเย็นนี่แหละครับ แต่แน่นอนว่าจานอาหารของเรานั้น มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนความร้อนระดับเดียวกันกับยานอวกาศ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาจึงต้องทดสอบอย่างหนักหน่วงเพื่อให้แน่ใจว่าเซรามิกเหล่านี้มันจะไม่แตกหัก ง่ายๆ ไม่ใช่แค่ตอนกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกครั้งแรกเท่านั้นนะครับ แต่ต้องรอดในการกลับเข้ามาครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และต่อๆไปอีกด้วย การเพิ่ม layer ของเซรามิกชั้นที่ 2 เข้าไปนั้น มันก็จึงเปรียบเสมือนกับกรมธรรม์ประกันภัยชั้นดี ที่จะช่วยป้องกันยานอวกาศจนกว่าเราจะมั่นใจได้ว่าแผ่นเซรามิกเหล่านี้ มันจะแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับความร้อนมหาศาลได้อย่างแท้จริง เอาละครับทุกท่านเรามาดูช่วงเวลาปล่อยยานกันดีกว่า ทุกอย่างนั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้สวยเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าเราดันเสียเครื่องยนต์ Raptor ไป 1 ตัว หลังจากจุดระเบิดได้ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง มันเหมือนกับจะติดขึ้นมาแล้วก็ดับวูบไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ของยานนั้นตั้งใจให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ตัวไหนทำงานผิดปกติ มันก็จะสั่งปิดตัวเองไปเลย และถึงแม้ว่าเราจะได้รับชมวิดีโอแบบ slow motion ไปแบบละเอียดสูงจาก Comic Perspective แต่เรานั้นก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรระเบิด หรือไม่รุนแรงในห้องเครื่องยนต์เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเที่ยวบินที่ 4 ของ Starship เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเทียบกับเที่ยวบินที่ 3 แล้ว มันมีอะไรบ้างนะที่น่าสนใจ ต้องขอบคุณฟาซานะครับที่ทำคลิปเปรียบเทียบให้เราได้เห็นภาพแบบชัดเจนขนาดนี้ เริ่มจากการวัดความเร็ว เที่ยวบินที่ 4 มันก็สามารถเร่งความเร็วได้ใกล้เคียงกับเที่ยวบินที่ 3 ซึ่งมันก็แตกต่างกันแค่นิดเดียว แต่ที่น่าสนใจก็คือเที่ยวบินที่ 2กลับเร็วกว่าเที่ยวบินที่ 3 ซะอีก อาจจะเป็นเพราะ SpaceX อยากทดสอบความทนทานของการเบี่ยงเบนเปลวไฟ ด้วยแรงขับที่สูงขึ้นตอนปล่อยตัวก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูช่วงเวลาสำคัญตอนแยกชั้นกันบ้างครับ ภาพมุมกล้องใหม่นี้มันก็สุดยอดไปเลย เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าครีบนำร่องส่วนใหญ่นั้นมันก็จะสำคัญในการพลิกกลับตัว booster แล้วก็ดูเหมือนว่า SpaceX นั้นจะใช้แรงผลักจากเครื่องยนต์หลักของ Stack บน booster ให้พลิกกลับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสุดๆ ช่วยประหยัดแรงขับจาก Recontrol Thruster ไปเยอะเลย มาดูตอน Boost Back Burn ของเที่ยวบินที่ 3 กันบ้างครับ โอ้โห เครื่อง booster มันก็มีปัญหาดับไม่พร้อมกันตั้งแต่ T3 บวกนาที 40 วินาที เครื่องยนต์วงแหวนตรงกลางนั้นก็ดับลงทีละเครื่อง จนเหลือเพียง 4 เครื่องที่ยังทำงานอยู่แป๊บเดียว แล้วก็ดับหมดเกลี้ยง ซึ่งมันก็ต่างจากเที่ยวบินที่ 4 ที่เครื่องยนต์นั้นดับพร้อมกันเร็วทันใจใน T3 นาทีบวก 47 วินาที แถมเครื่องยนต์ตรงกลาง 3 เครื่องก็ยังทำงานต่อเนื่อง เพื่อที่จะดับเครื่องอย่างนุ่มนวลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ booster ในเที่ยวบินที่ 3 มันก็ช้าลงมากตอนที่ boost back ความเร็วลมเหลือแค่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่จะตกแบบอิสระแล้วเร่งความเร็วอีกที แต่เที่ยวบินที่ 4 ความเร็วลมลดลง เหลือแค่ 880 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาใช้เครื่องยนต์แรงขับที่ต่ำกว่า เห็นได้ชัดเลยว่า SpaceX นั้นก็เรียนรู้และควบคุมพลังเครื่องยนต์ Raptor ได้เก่งขึ้นอย่างมากเลย และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สุดตื่นเต้นนั่นก็คือการแยกตัวของ Interstage นี่มันก็สุดยอดไปเลยครับ เราจะได้เห็นวงแหวนของ Interstage ร้อนๆ วงแหวนนี้มีไว้ยึด ship กับ booster เข้าด้วยกัน พอเสร็จหน้าที่ SpaceX ก็ปล่อยทิ้งไปเลย เหตุผลหลักๆก็คือ เรื่องของน้ำหนักวงแหวนนี้มันก็ใหญ่มากหนักเป็น 10 ตัน เพราะว่าต้องรับแรงขับมหาศาลจากเครื่องยนต์จรวดทั้ง 3 เครื่อง การปลดวงแหวนนี้มันก็ช่วยในเรื่องของ landing burn หรือการจุดจรวดเพื่อลงจอดได้อย่างแม่นยำ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เรื่องการกระจายน้ำหนัก Super Heavy มันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบกของหนักๆขนาดนี้ไว้บนหัว การมีวงแหวนนี้มันก็ทำให้จุดศูนย์ถ่วงเสียสมดุล แถมมันยังไปเพิ่มน้ำหนักด้านหลังกลไกบังคับเลี้ยวอีกต่างหาก และในโดมด้านบนของ Booster นั้น เราก็จะได้เห็นภาพโดมด้านบน Booster พร้อมกับท่อและตัวกระตุ้นต่างๆ คาดว่าท่อด้านบนนี้อาจจะใช้สำหรับนำก๊าซขับเคลื่อนที่ระเหยกลับเข้าถังเพื่อเพิ่มแรงดันอัตโนมัติ แล้วมันก็มีวงแหวน interstage โผล่เข้ามาอีก หรือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น UFO ก็ได้นะ เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่ landing burn กันบ้าง หรือการจุดเครื่องยนต์เพื่อลงจอดกันแล้ว พอเริ่มมีเมฆมาบัง grid fin หรือครีบนำร่องก็จะเริ่มทำงานหนักขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อรักษาสมดุลให้กับ Booster ตอนที่ลมเริ่มพัดแรงครีบนำร่องนี้มันก็จะสำคัญกว่าตอนเที่ยวบินที่ 3 อีกนะครับ บอกเลยว่า Booster ของเรานั้นก็พุ่งทะลุเมฆไปด้วยความเร็ว 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และถ้าหากเราดูแบบเฟรมต่อเฟรมแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่า Landing Burn จะเริ่มจากการจุดเครื่องยนต์ Center Engine หรือเครื่องยนต์กลาง 3 เครื่อง จากนั้นเครื่องยนต์ Inner Ring Engine หรือเครื่องยนต์วงแหวนกลางก็ติด 1 เครื่อง เอ๊ะ แปลกๆ อาจจะชดเชยเครื่องยนต์ที่เสียไปแล้วก็เป็นไปได้ แล้วก็จุดเพิ่มอีก 3 เครื่อง ตามด้วย 2 แล้ว 3 สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วย Raptor วงแหวนกลาง 1 เครื่องที่ว่างเปล่า แต่ทาง SpaceX นั้นก็ใจดีจัดมุมกล้องใหม่มาให้เราได้รับชมกันอีก 2 มุมกล้องเลยทีเดียว และจากมุมมองเหนือเมฆและทุ่นกลางทะเลเราก็จะได้เห็น Booster เริ่ม landing burn จรวด Raptor หมุนตัวขึ้นพ่นควันออกมาอย่างแน่นหนา ก่อนที่จะจุดระเบิดเครื่องยนต์อย่างทรงพลัง ภาพนั้นก็ตัดไปที่มุมมองจากทุ่นลอยน้ำเราก็จะเห็นประกายไฟและการระเบิดภายในห้องเครื่องยนต์ก่อนที่ Booster จะจมลงสู่ก้นทะเล การลงจอดนั้นก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีครับ แต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะมีปัญหาบางอย่างกับแรงขับของเครื่องยนต์ Raptor ซึ่งมันก็เป็นเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนมาก ต้องอาศัยความแม่นยำสูงในการทำงานภายใต้แรงดันมหาศาล แค่แรงดันขาเข้าจากปั๊มเทอร์โบช้าลงไปแค่นิดเดียว การเผาไหม้ก็อาจจะพุ่งขึ้น แทนที่มันจะลดลง และก็เกิดการระเบิดได้ แม้จะมีปัญหาเล็กน้อยแต่การลงจอดบนซูเปอร์ไฮเวย์กลางทะเลครั้งนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ Booster ลอยนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เครื่องยนต์จะดับลง เราก็จะเห็นก๊าซมีเทนส่วนใหญ่ลุกไหม้ที่ฐานของจรวดก่อนที่มันจะค่อยๆ เอียงตัวลงสู่ทะเล จากระยะห่างระหว่างกล้องกับจุดลงจอด Booster นั้นก็ลงจอดตรงจุดที่ SpaceX วางแผนไว้ได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่เราไม่ค่อยมีโอกาสจะได้เห็นกันเท่าไหร่นะก็คือ ภาพฐานปล่อยจรวด Starbase ในมุมกลับด้าน ขณะที่ Booster กำลังพุ่งทะยานลงสู่ผืนน้ำ แขนกลเมคาซิล่ามันก็จะทำงานอย่างคล่องแคล่ว ปิดลงราวกับกำลังรับลูกบอลอย่างนุ่มนวล ระบบ Water Deluge ที่อยู่ใต้ฐานปล่อย มันก็จะทำงานอีกครั้งด้วยแรงดันต่ำบ่งบอกให้รู้ว่าอุปกรณ์ภาคพื้นดินไม่ได้รับความเสียหายใดๆ จากการปล่อยจรวดในครั้งนี้ หลังจากที่เราได้เห็นจรวด SpaceX ทะยานขึ้นบนฟ้าหลายครั้งต่อหลายครั้ง หลายๆท่านนั้นก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่จรวดใหญ่ๆเท่ๆธรรมดาธรรมดาไปแล้ว แต่คราวนี้นะครับ Elon Musk ผู้ไม่เคยหยุดสร้างเซอร์ไพรส์เขาก็ได้ออกมาประกาศความตั้งใจครั้งใหม่ทำเอาวงการอวกาศนั้นต้องตกตะลึงเข้าไปอีก นั่นก็คือจับจรวดกลางอวกาศในเที่ยวบินที่ 5 ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกเขาจะใช้หอคอยเมคาซิล่าที่อยู่สูงตระหง่านคอยรับจรวดกลับมา เหมือนกับใช้ตะเกียบคีบอาหารเลยทีเดียว ซึ่งไอเดียนี้นะครับ แม้แต่ Elon Musk เองก็ยังบอกว่ามันบ้าบิ่นสุดๆไปเลย อีลอนเขาก็ได้บอกว่าเมคาซิล่านะครับมันมีโอกาสจับจรวดได้แค่ 50% เท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งตกใจเข้าใจผิดกันไปว่าการจับจรวดนั้นมันอาจจะล้มเหลวได้ถึง 50% เพราะว่า Elon Musk นะบอกว่า 50% เนี้ยมันหมายถึงโอกาสที่สภาพอากาศจะเป็นใจตั้งหาก ส่วนเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับฐานปล่อยจรวดนั้น อีลอนเองเขาก็ยังไม่แน่ใจครับ แต่เขาก็ยังยอมรับว่ามันอาจจะเสียหายอย่างหนักเอาการเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ Elon Musk เองเขาก็ยังได้เดินหน้าต่อ เพราะว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่ SpaceX พยายามนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ พวกเขาเคยทำสำเร็จมาแล้วกับ Falcon 9 ที่มันสามารถกลับลงมาจอดที่ฐานปล่อยได้ Elon Musk เขาก็ได้กล่าวว่าจรวด Super Heavy นั้นจะกลับมาแน่นอน แล้วมันก็จะลงจอดในทะเล แล้วมันก็จะต้องบังคับตัวเองให้ไปยังหอคอยที่มีแขนจับอยู่ และถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดปกติขึ้นมา จรวดนั้นก็จะทำลายตัวเองลงสู่ก้นทะเลทันที แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน มันก็จะยังบินไปหอคอย และแขนจับก็จะควรคว้ามันเอาไว้ได้ ถึงแม้ว่า Super Heavy นะครับจะได้รับอนุญาตให้ลงจอดบนหอคอยในเที่ยวบินที่ 5 ซึ่ง Elon Musk ก็บอกว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า แต่อย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังมีโอกาสที่การลงจอดนั้น มันอาจจะถูกยกเลิกก็เป็นไปได้ หรืออาจจะต้องดำเนินการตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อเปรียบเทียบกับเที่ยวบินที่ 3 แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นเลยว่าเที่ยวบินที่ 4 เนี่ยการควบคุมยานของพวกเขานั้น มันก็ทำได้ดีขึ้นมาก และมันก็ค่อนข้างที่จะโชคดีมากเลยที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับท่อดันควบคุมท่าทาง ดูเหมือนมันจะได้รับการแก้ไขได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ในเที่ยวบินที่ 4 นะครับ เราก็จะได้เห็นกับซากยานน้อยลงที่อยู่รอบยาน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยมีการยืนยันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันหลุดลุ่ยออกมามันคืออะไรกันแน่ แต่เราก็จะสังเกตเห็นได้ครับว่าในเที่ยวบินที่ 3 นั้น มันก็มีแผ่นกันความร้อนหลายแผ่นที่หายไป จากมุมมองของกล้อง ดังนั้นมันต้องมีแผ่นกันความร้อนหลายแผ่นที่หลุดออกไปในส่วนอื่นๆของลำตัวด้วย แต่เที่ยวบินที่ 4 ของ Starship มันก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีนะครับ ตอนแรกที่ยานนั้นกำลังกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ยานก็บินได้นานกว่าที่เที่ยวบินที่ 3 ทำไว้ เพราะว่าบินเฉียดชั้นบรรยากาศทำให้การกลับเข้าสู่โลกนั้นใช้เวลานานขึ้น แต่ก็กลับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันช่วยลดความร้อนแรงลงได้เยอะเลยทีเดียว ความร้อนที่ว่านี้มันก็ไม่ใช่มาจากการเสียดสีกับอากาศหรอกนะครับ แต่มันเกิดจากการที่อากาศถูกบีบอัด ยิ่งบีบมากยิ่งร้อนมาก Starship เลยค่อยๆลดระดับลงแทนที่จะพุ่งมาตรงๆ เพื่อรับมือกับความร้อน พอถึงเวลา 49.45 วินาที มันก็มีเสียงแจ้งมาว่าถึงจุดความร้อนสูงสุดแล้ว แถมยังมีแก๊สร้อนๆสะสมอยู่ใต้ปีกด้านหน้าด้วย ต่อมาที่ 51.28 วินาที มันก็มีเสียงแจ้งอีกว่าอุณหภูมิหยุดสูงขึ้นแล้ว ทุกอย่างดูดีมากๆ ตอนนี้มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าฮาร์ดแวร์ของยานนั้นมันสามารถทนความร้อนสูงในการกลับเข้าสู่โลกได้ ตอนนี้มันก็ต้องวัดกันที่ความหนาและทนทานกันล้วนๆแล้ว แต่ไม่นานหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีประกายไฟปรากฏขึ้นมา นี่มันก็ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยนะครับ เพราะว่า Starship พวกเขาไม่มีเกราะป้องกันความร้อนที่สามารถหลุดลอกออกได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ควรที่จะมีอะไรหลุดออกมาตอนที่กลับเข้าสู่พื้นโลก แต่ประกายไฟเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ชัดเลยว่ามันมีวัสดุบางอย่างหลุดออกมาแล้ว พอถึง 53.43 วินาที กล้องนั้นก็ตัดกลับไปที่มุมมองบานพับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแก๊สร้อนๆที่เคยสะสมอยู่ภายใต้บานพับนั้น มันได้หายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเจอทางเข้าไปในกลไกของบานพับแล้วนั่นเอง แผ่นปิดยาน Starship นั้นก็ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่แผ่นปิดธรรมดาธรรมดา แต่มันทำหน้าที่คล้ายกับปีกมากกว่า ทีมวิศวกรของ SpaceX พวกเขาก็น่าจะคาดการณ์ถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับแผ่นปิดนี้ได้อยู่แล้ว และน่าจะมีแผนสำรองรับมือ Elon Musk ก็ได้บอกว่าแผ่นปิดด้านหน้าซ้ายมีความร้อนสูงมาก แต่มันไม่ได้รับความเสียหายเท่าที่เห็น ส่วนแผ่นปิดทางด้านหลังนั้น มันก็น่าจะยังโอเคอยู่ภายใต้การควบคุม และถึงแม้ว่าจะสูญเสียแผ่นป้องกันความร้อนไปบ้าง เมื่อยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นขึ้น ความร้อนสูงสุดจะลดลง แต่แรงกดดันรอบๆยานนั้นก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ต้องรับมือกับความร้อนและแรงทางกายภาพพร้อมกัน และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ชิ้นส่วนต่างๆ นั้นเริ่มหลุดออกจากกัน ในนาทีที่ 56 ของการบิน เราจะได้เห็นประกายไฟจำนวนมากพุ่งออกมาจาก Starship ซึ่งเป็นเศษวัสดุขนาดเล็กที่หลอมละลาย กล้องนั้นก็จับภาพให้เห็นว่าชิ้นส่วนเหล่านี้มันมาจากแขนกลไกบานพับที่เสียหายอย่างเห็นได้ชัด แผ่นปิดถูกกัดกร่อนจากภายในสู่ภายนอกด้วยความร้อนและแรงกดดันของชั้นบรรยากาศ สถานการณ์ตึงเครียดนี้ก็ดำเนินต่อไปอีกหลายนาที เราทุกคนก็ต่างลุ้นระทึกรอคอยให้ยานเริ่มหมุนควบคุมไม่ได้และแตกออกจากกันแต่ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ถ่ายทอดสดที่พวกเขายังคงรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นแล้วก็ตามทางทีม SpaceX นั้นก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีอะไรให้ดูมากนักหลังจากที่เลนกล้องถูกซากจากแผ่นปิดทำลายยานกำลังลงจอดในด้านกลางคืนของโลกตกลงทางตะวันตกของออสเตรเลียเราก็พอจะเห็นโครงสร้างของแผ่นปีกอยู่บ้างและอาจจะเป็นเพราะความร้อนที่หลงเหลืออยู่มันเลยทำให้ไฟไหม้บนตัวยานหรือกล้องนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นมุมมองอินฟราเรดก็เป็นไปได้และถึงแม้ว่าครึ่งหนึ่งของแผ่นปิดนั้นจะหายไปหมดแล้วแต่ว่ายานก็ยังคงเสถียรอยู่ในท่าทางสกายไดฟ์แบบท้องป่องและกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการจุดเครื่องยนต์อีกครั้งจุดสำคัญที่หลายๆคนนั้นอาจจะมองข้ามก็คือเครื่องยนต์แรปเตอร์นั้นสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านการปิดอย่างสมบูรณ์ลอยผ่านสูญญากาศในอวกาศเป็นเวลา1ชั่วโมงจากนั้นก็ผ่านความร้อนจากการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศหลายพันองศานี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์แรปเตอร์และถ้าหากว่ามันใช้งานได้ SpaceX นั้นก็ได้สร้างเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบแล้วสำหรับการลงจอดข้อมูลทางด้านไกลนั้นก็แสดงให้เห็นว่ายานนี้ก็ชี้ขึ้นในแนวดิ่งแสดงให้เราเห็นแสงสว่างจ้าอย่างต่อเนื่องบนแผ่นปิดดูเหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวสัมผัสมากนักแล้วแสงนั้นก็จางหายไปและจมูกของยานก็จมลงไปในน้ำแล้วเรานั้นก็จะได้เห็นแสงวาบอีก 2-3 ครั้งซึ่งน่าจะเป็นก๊าซมีเทนส่วนเกินที่ติดไฟเหมือนกับที่เกิดขึ้นใต้ Booster Elon Musk นะครับเขาก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับ Aerospace หลังยาน Starship บินไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับบอกเลยว่างานนี้ลุ้นกันตัวโกกเลยอีลอนเขาก็เล่าว่าจุดที่ยานลงจอดจริงๆน่ะมันห่างจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้ง6กิโลเมตรเลยเอาแล้วแบบนี้จะเรียกว่าสำเร็จดีไหมเนี่ยแต่อีลอนนะครับเขาก็บอกว่าอย่างน้อยเขาก็สำเร็จไป 99% เลยทีเดียวโอ้โหนี่ถ้าเป็นการสอบนะครับ A บวกเลยทีเดียวที่สำคัญก็คือยาน Starship นั้นก็สามารถกลับมาถึงโลกได้แบบสภาพยังกู้คืนได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะพังไปเยอะตอนที่ตกน้ำแล้วก็ตามแต่ว่าทั้งตัวยานและก็ Booster นั้นมันก็ยังสามารถซ่อมได้อยู่อีลอนก็บอกนะครับว่ามันต่างกันเยอะนะระหว่างกู้คืนได้กับเอากลับนำมาใช้ใหม่